ครับสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นนะครับผมประจำวันอังคารครับที่ 18 มกราคมพุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยนะครับโดยวันนี้ผมก็มี 4 คู่นะครับที่จะมาติวนะครับให้คุณผู้ดูผู้ฟังได้รับชมนะครับคู่แรกเป็นเรอัลเบติสนะครับพบอลาเบสครับคู่ต่อมาเป็นเบิร์นลี่ย์พบวัตฟอร์ดนะครับต่อมาเป็นไบรตันครับพบเชลซีและคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นเคอร์ดิสนะครับพบกับเอสปันยอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้เราอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนครับเป็นเรอัลเบติสนะครับจะพบกับอาลาเบสคู่นี้เตะกันเริ่มมาก็ดึกเลยนะครับคืนวันอังคารตี 2ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะครับเป็นเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับทีมจาก top 4มี 34 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากโซนตกชั้นอย่างอาลาเบสที่มีแต้มเพียงแค่ 17 แต้มเท่านั้นเองนะครับผมโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางเรอัลเบติสนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าชนะไป 5 ครั้งนะครับผมอาลาเบสชนะไป 2 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 3 ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกัน เล่นในบ้านของอาลาเบสนะครับเป็นเรอัลเบติสบุกมาเก็บชัยชนะไป 1-0 นะครับเมื่อกลางเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของเรอัลเบติสนั้นถือว่ากลางๆสำหรับเรอัลเบติสช่วงหลังนะชนะ 5 แพ้ 3 เสมอ 2 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่าก็ชนะไป 2-1 นะครับผมในส่วนของเกมรับในบ้านอื่นของเรอัลเบติส3 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านนั้นแพ้ให้กับเซลตาบิโก้แค่ 1 ครั้งนะครับ0-2 นอกนั้นก็ชนะแบบหมดจดเลยทั้ง 2 นัดนะครับก็ถือว่าดูดีพอสมควรในส่วนของเกมในบ้านของเรอัลเบติสนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับ10 นัดล่าสุดของอาลาเบสนั้นดูไม่ได้เลยนะครับแพ้ 5 เสมอ 4 ชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบิลเบา <coughs> นะครับก็ยันเสมอในบ้านไป 0-0 ครับในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของอาลาเบส 6 ครั้งล่าสุดนะครับที่ออกไปเยือนสำหรับอาลาเบสนั้นเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับที่ ในนัดเจอกับยูนามิ CP เท่านั้นเองนอกจากนั้นก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับน่าเป็นห่วงเหมือนกันกับในส่วนของเกมเยือนของอาลาเบสนะครับผมภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับทีมจากอันดับ 3 ของลาลิก้าที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังมาแล้วนะครับโดยไม่แพ้ใครเลยมา 3 นัดติดจากทุกรายการนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจาก drop zone อย่างอาลาเบสที่ 7 นัดล่าสุดจากทุกรายการที่ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับนัดนี้น่าจะเป็นทางเรอัลเบติสนะครับที่สามารถเก็บ 3 แต้มกลับบ้านไปได้ครับเนื่องจากนัดนี้เจ้าบ้านเหนือกว่าในทุกๆมิตินะครับทั้งจากสถิติการพบกันของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางเรอัลเบติสที่ดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับทั้งจาก 3 นัดล่าสุดที่เรอัลเบติส เจอกันกับอาลาเบสก็เป็นเบติสนะครับเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดใน 3 ครั้งล่าสุดนะแล้วก็จากเกมเยือนของอาลาเบสที่สุดจะย่ำแย่ในฤดูกาลนี้นะครับที่แทบจะไม่ชนะใครเลยในลีกนะครับซึ่งสำหรับทีมบนโซน top 4 อย่างเบติสก็คาดว่าไม่น่าจะเป็นกังวลนะครับสำหรับนัดนี้นะน่าจะเก็บ 3 แต้มกลับ ในบ้านไปได้ไม่ยากสำหรับคู่ของเรอัลเบติสกับอาลาเบสนะครับจบเกม น่าจะเป็นชัยชนะของเรอัลเบติสนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ถัดมานะครับย้ายมาอยู่ทางฝั่งพรีเมียร์ลีกบ้างครับเป็นเบิร์นลี่นะจะเปิดเทิร์ฟมัวนะครับพบรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดครับคู่นี้เตะกันไปดึกอีกหน่อยนะครับ 02.30 น.นะครับคือวันอังคารตามเวลาบ้านเรานะเดี๋ยวมาดูอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะครับเป็นเจ้าบ้านเบิร์นลี่นะครับทีมจากอันดับสุดท้ายของตารางเลยอันดับบนของตารางเลยมี11แต้มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดทีมจากอันดับที่17มี14แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่3แต้มเท่านั้นเองนะครับโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางเบิร์นลี่นะที่ดูจะมีทรงกว่าหน่อยๆนะครับชนะ5นะครับวัตฟอร์ดชนะไป2ครั้งเสมอกัน3ครั้งนะล่าสุดที่เจอกันเล่นในบ้านเบิร์นลี่นะเมื่อปลายเดือน มิถุนายนปี 2020 นะครับเป็นเบิร์นลี่เก็บชัยชนะในบ้านไป1-0นะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับเบิร์นลี่ย่ำแย่มากสำหรับฤดูกาลนี้นะครับแพ้ไปถึง5ครั้งชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเสมอ4นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในศึก FA คัพนะครับแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์ไป1-2ในส่วนของเกมรับในบ้านอื่นๆของเบิร์นลี่นั้น5ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านนะครับแพ้2ครั้งแพ้สเปอร์กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับนอกจากนั้นก็สามารถยันเสมอไปได้2ครั้งนะครับยันเสมอไปครั้ง2ครั้งนะครับแล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปครั้งหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในกลางๆในส่วนของเกมในบ้านของเบิร์นลี่ในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนวัตฟอร์ดนะครับ10นัดล่าสุดของวัตฟอร์ดก็ไม่ต่างจากเบิร์นลี่เลยแพ้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับแพ้8ชนะ1เสมอ1ครับล่าสุดบุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับบุกยันเสมอนิวคาสเซิลไปได้1-1ครับในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของวัตฟอร์ดนั้น5ครั้งที่ออกไปเยือนนะครับหนักเลยวัตฟอร์ดยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งในส่วนของเกมเยือนนะครับ ภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านเบิร์นลี่นะครับทีมจากอันดับบนของตารางที่ตอนนี้ฟอร์มย่ำแย่สุดๆไปเลยนะครับยังไม่ชนะใครเลยมา8นัดติดจากทุกรายการนั้นนี้จะเปิดเทิร์ฟมัวนะครับรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดที่ตอนนี้แต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับอีกทั้งตอนนี้ฟอร์มก็แย่ไม่แพ้กับทางเจ้าบ้านเลยในสำหรับวัตฟอร์ดนะและตอนนี้วัตฟอร์ดก็ยังไม่ชนะใครเลยมา8นัดติดเช่นกันนะครับโดยทั้งคู่ตอนนี้มีแต้มห่างกันเพียงแค่3แต้มเท่านั้นเองนะครับซึ่งหากเบิร์นลี่ชนะในนัดนี้ก็มีโอกาสพลิกกลับขึ้นไปอยู่โซน เหนือโซนตกชั้นได้ทันทีนะครับเนื่องจากเตะน้อยกว่าเพื่อนๆไปถึง 3-4 นัดเลยเดียวสำหรับเบิร์นลี่นะครับแม้ว่า พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับเกมในบ้านของเบิร์นลี่ย่ำแย่มากๆนะครับแทบจะหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแต่ว่านัดนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเบิร์นลี่นะที่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปได้นะครับทั้งจากสถิติการพบกันของทั้งคู่เมื่อเล่นในเทิร์ฟมัวเนี่ยจากสถิติทั้งหมด 12 นัดล่าสุดจากทุกๆรายการนะครับวัตฟอร์ดบุกมาเอาชนะ เบิร์นลี่ในเทิร์ฟมัวไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งนั่นนี่เองนะครับทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดขาดตัวผู้เล่นหลักเยอะมากนะครับทั้งจากอาการบาดเจ็บอีก 3-4 คนเลยนะครับแล้วก็มีอีก 3-4 คนนะครับที่ต้องบินไปช่วยทีมชาติที่แอฟริกานะครับทำให้นัดนี้นะครับเบิร์นลี่อาจมีโอกาสพลิกเกมกลับมาได้ในส่วนของนัดนี้นะครับนัดนี้คาดว่ายังพอมีหวังนะสำหรับทางเบิร์นลี่นะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปได้นะครับผมสำหรับคู่นี้ เบอร์ลี่กับวัตฟอร์ดนะครับจบเกมน่าจะเป็นชัยชนะไม่กี่ครั้งของเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้ในบ้านนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคู่ถัดมานะครับก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกกันนะครับเป็นทางไบรตันนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีคู่นี้ยิ่งดึกไปอีกนะครับ คืนวันอังคารครับตี 3ตามเวลาบ้านเรานะเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นทางเจ้าบ้านกับไบรตันทีมจากอันดับ9นะฮะ28 แต้มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เชลซีครับทีมจากอันดับ3นะมี 43 แต้มแต้มห่างกัน 15 แต้มนะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันก็เป็นทางเชลซีที่ยังไม่เสียเชิงให้กับไบรตันเลยนะครับชนะ 6 เสมอ 4 นะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านของเชลซีนะครับเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานี่เลยนะครับเป็นไบรตันบุกมาเยือนเสมอไปได้1-1นะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ หลังๆมา10นัดล่าสุดของไบรตันหนักเสมอนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 6นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซก็ยันเสมอในบ้านไปได้1-1โดยนัดนี้พาเลซนำไปก่อนด้วยนะครับ ในส่วนของเกมรับในบ้านอื่นของไบรตันนั้นแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวให้วูฟแฮมตันนะครับนอกจากนั้นก็ยังไม่แพ้เลยก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับในส่วนของเกมในบ้านของไบรตันในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเชลซี10นัดล่าสุดก็ค่อนข้างดูดีนะชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือน จ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็แพ้ให้แมนซิตี้ไป0-1 ในส่วนของเกมเยือนอื่นของเชลซีนั้น5 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนั้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะครับก็ถือว่าดูดีมากๆในส่วนของเกมเยือนของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านไบรตันตอนนี้ฟอร์มเริ่มมาแล้วนะครับณตอนนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยมา4นัดติดในพรีเมียร์ลีกครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับที่แม้ว่าตอนนี้นอกลีกจะทำผลงานได้ดีนะครับแต่ถ้าว่า 6 นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาเอาชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแม้ว่าโดยรวมแล้วจากสถิติการพบกันของทั้งคู่นะจะเป็นทางเชลซีที่ครองความได้เปรียบทั้งหมดนะครับแต่หากมองลึกลงไปอีกนิดนะครับ5 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับเชลซีเอาชนะไบรตันไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับและตอนนี้เชลซีที่ดูเหมือนว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นช่างห่างไกลเหลือเกินนะครับก็เพิ่งโดนจ่าฝูงขย่ำไปอีกครั้งในนัดล่าสุดที่ผมบอกไปนะครับทำให้ตอนนี้สกอร์ห่างจากจ่าฝูงมากถึง 13 แต้มด้วยกันนะครับซึ่งนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะ เมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับเป็นนัดส่งท้ายปีของเชลซีนะครับแล้วก็ไบรตันก็มอบของขวัญสิ้นปีให้กับเชลซีนะครับโดยการบุกไปเยือนเสมอถึงถิ่นเลยนะครับดังนั้นนี่เองครับด้วยฟอร์มของไบรตันตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะยังพอสู้เชลซีไหวนะครับคาดว่าจบเกมนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะเชลซีในบ้านได้นะครับแต่คาดว่าน่าจะยันเสมอได้อยู่สำหรับคู่นี้ผมคาดว่าน่าจะจบเกมสำหรับคู่ของไบรตันกับเชลซีน่าจะจบเกมแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางวกกลับมาที่ลาลิก้าอีกนิดนึงครับเป็นคาดิสนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนนะเดี๋ยวเรามาดูอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับเป็นคาดิสนะครับทีมจากอันดับที่ 19 นะครับ มี 14 แต้มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนทีมจากอันดับที่ 11 มี 26 แต้มแต้มห่างกัน 12 แต้มนะครับโดย 9 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับเป็นเอสปันยอนนะที่ชนะไปได้มากกว่าหน่อยหนึ่งชนะไป 5 ครั้งคาดิสชนะไป 4 ครั้งนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเล่นในบ้านเอสปันยอนเมื่อกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับเป็นเอสปันยอนเก็บชัยชนะในบ้านไปได้อย่างสุดสวย2-0นะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านคาดิสนะครับคาดิสก็ค่อนข้างดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับใน 10 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับโดยนัดล่าสุดบุกไปเยือนสปอร์ติ้งกิคอนนะครับเสมอกันไป0-0ในส่วนของ เกมรับในบ้านของคาดิส3ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับดีที่สุดก็คือเสมอกับกรานาดาเท่านั้นเองค่อนข้างน่าเป็นห่วงกันในส่วนของเกมรับในบ้านของคาดิสในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเอสปันยอน10นัดล่าสุดดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับชนะ 5 แพ้ 4 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนมายอร์กานะครับแพ้ให้มายอร์กาไป1-2นะครับในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของเอสปันยอนนั้น 7 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะครับก็ถือว่า ดูดีใช้ได้นะครับใน กลางๆแล้วกันในส่วนของเกมเยือนของเอสปันยอนนะครับถ้าเทียบกับคาดิสก็ดูดีเลยนะครับผมภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับตอนนี้เจ้าบ้านคาดิสนะที่ตอนนี้ลำบากแล้วนะครับในลีกของนัดล่าสุดเนี่ยยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับอีกทั้งจาก 20 นัดเนี่ยยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะใน 10 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ชนะสลับกันไปมานะครับเหมือนผีเข้าผีออกนะครับฟอร์มไม่นิ่งจัดๆเลยนะครับนัดนี้ทางเอสปันยอนนะหากเทียบกับคาดิสดูเหมือนจะได้เปรียบคาดิสเจ้าบ้านอยู่หน่อยๆนะครับทั้งจากที่ทั้งคู่เจอกันใน 2 นัดล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นทางเอสปันยอนนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในช่วงหลังของฤดูกาลมานี้เจ้าบ้านคาดิสเรียกได้ว่าหมดลายอย่างแท้จริงครับเอาจริงๆนอกเหนือจาก6นัดล่าสุดที่ผมรายงานไปนะครับทางเจ้าบ้านของเราหากย้อนไปอีกนิดหนึ่งเจ้าบ้านคาดิสเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยมา 11 นัดติดแล้วนะครับในลีกนะอีกทั้งใน 3 นัดล่าสุดในลีกเนี่ยก็ยังทำประตูไม่ได้สักประตูเลยนะครับผมซึ่งแม้ว่าเอสปันยอนที่ฟอร์มขึ้นลงๆเนี่ยแต่หากมาเจอกับคาดิสฟอร์มในตอนนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงเลยนะที่ทางเอสปันยอนเนี่ยจะบุกมาคว้า 3 แต้มกลับบ้านไปได้นะครับนัดนี้คาดว่า แม้ว่าเอสปันยอนจะผีเข้าผีออกผมว่า ฟอร์มคาดิสย่ำแย่มากตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นเอสปันยอนที่บุกมาเก็บ 3 แต้มไปได้นะครับสำหรับคู่ของคาดิสกับเอสปันยอนนะครับผมและนี่นะครับคือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับวันนี้ก็หมดให้ผมแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ